สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ได้นำเหรียญนะครับ หลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับ สร้างปี สองสี่หกเก้า นะครับ มาให้ชมนะครับ เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญอยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับ หนึ่งในห้านะครับ ของเหรียญพระสงฆ์นะครับ ที่ ค่อนข้างหายากนะครับ วันนี้เลยนำให้มาชมนะครับ สามเนื้อนะครับ เผื่อท่านใดนะครับ ลองชมดูนะครับว่า ความสวยงามในการแกะในเชิงช่างนะครับ พุทธศิลป์ในการแกะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ลองชมกันดูนะครับนะครับ สวยงามมากครับนะครับ ดังนั้นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เป็นเหรียญที่ทุกคนก็อยากจะมีไว้ครอบครองนะครับ เพราะฉะนั้นพุทธคุณนะครับครอบจักรวาลนะครับ นะทุกๆด้านนะดีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นประวัติต่างๆ ก็มี เรื่องเล่าขานมากมายนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เพราะฉะนั้น ลองชมกันดูนะครับว่า มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ เหรียญการแกะบล็อกต้นน้ำนะครับ
Charge.